มีไหมใบพกปืนมีไหมครับ ถ้าถูกต้องผมก็ไม่ทราบนะขอใบอนุญาตใบอนุญาตเหมือนกัน อ่าใบอนุญาตที่ว่าตั้งด่าน มีใบอนุญาตไหมเออได้ได้ได้เออใบพกปืนมีไหมเออใบวิทยุมีไหม
ครับนะ
อ่าครับได้ได้ครับไม่เป็นไร
ยศหมดยศ สองเวีย เอ่อคำสั่งตั้งจุดตรวจเรา
อ่าขอตรวจหน่อยครับ เออจะประชาชนจะได้รู้จัก
คำสั่งแล้วนะครับแขนด้วยครับ
จะได้รู้จักว่าตั้งด่าน ถูกต้องพ่อที่มาตรวจสอบอีกทีนึง
แผนมีคำสั่งมีครับ
เอามาไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่อง
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับเอารับหัวส้มเนี่ย แล้วออกปรับแล้วออกแล้วปรับแล้วปรับแล้วอ๋อโดนตรวจมาแล้วครับตรวจมาแล้ว ไม่โดนเราฝั่งโน้น
เอ้ที่มีใบพกปืนไหมครับขอใบพกปืนใบวิทยุอันนี้หน่อยอันนี้หน่อย ผมจะขอใบอนุญาตพวกทุกคนเลยครับ กับวิทยุ อ่าได้ได้ครับ ได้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  อ่าคนนี้ครับผมขอใบอนุญาตการตั้งได้ครับ ขอใบพกปืนข้อไปวิทยุข้อถูกต้องนะครับ อ่าครับได้ บริจาคครับบริจาคครับ ต้องตรวจสอบอีกที่หนึ่ง เออใบอนุญาตมาครับ อยู่ใต้ศาลานี่ครับ อ่า ผมต้องมาตรวจสอบอีก อ่าถ่ายครับ ถ่ายเลยถ่ายเลย เออได้ได้เอาถ่าย เอาเลยครับ มาได้ใบกรมทางนี้แล้วตอนนี้ผมขอใบพกปืน
วัดข้างหน้านะคันแรก
ใบตั้งวิทยุนี่ว่าครับ
คันหลังซ้ายนะตัวแม่
อ่าเดี๋ยวไป
ช้าดิพี่ รับตัวแล้ว
เอาเถอะอ่าโอเควันนี้ผมนี่ขอใบใบพกปืน ใบพกปืนใบวิทยุมีไหมครับวันนี้ อ่าโอเคตรวจสอบหน่อยผมก็ตรวจสอบเหมือนกันนะครับ เออมีไหมครับมาถูกต้องกันแล้วไปไม่ถูกต้องก็ผมจะเอามาตรวจสอบอีกทีนึง เออเพราะว่าผมขอหลักฐานตรงนี้
จีนบุรีภาษีไม่ติดอีชาไปจีนบุรีภาษีไม่ติด
มีผมจะเตรียมมาทำไมผมก็มีอยู่แล้วนะ
นะต้องทุกคนนะครับก็ที่จะมาทำไมเห็นไหมครับเออเอาประชาชนต้องรู้จักนะครับเนาะอ่ากระบวนการตรวจสอบเลยครับเขาบอกว่าไม่เตรียมพร้อมทำไมโดนจับเออ
เก่งอ่ะซ้ายข้างข้างหลัง
แต่ประชาชนทำทำผิดทุกอย่างแต่ก็เจ้าหน้าที่ทำไม่ผิด
ไปละไปไป
ครับ วันนี้ถ้าด่านไม่เลิกเราไม่ต้องเลิกครับ เราเพราะว่าจะตรวจสอบ
ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวรับข้ออีกคันนึงนะ
เดี๋ยวคนมาปรับครับคุณหมอไม่ได้ไปถ่ายคนครับ
เก้าสี่สี่
ไม่เป็นไรครับอ่า
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวคนมาปรับครับ
เราลองต้องเลิก
เปิดมาแล้ว ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเรื่อง
เออครับสวัสดีครับ